สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ค่ะมื้อนี้มาทักทายกันกับการอัปเดตข่าวเว้าถึงน้องตั้มหรือว่าบอสตั้มอดีตบอสของวงหมอลำเสียงวิหคนั่นล่ะค่ะ ซึ่งก็เป็นที่รับทราบกันดีว่าเพิ่นได้แยกตัวออกมาโดนพอสมควรแล้วนะคะ หลังจากที่เพิ่นพักผ่อนไประยะหนึ่งนะคะ เพิ่นก็ไปเตรียมตั้งวงเป็นกรุงเทพบันเทิงศิลป์ตอนนั้นก็สิมีการไลฟ์สดหรือว่าโปรโมทอยู่พักหนึ่งนะคะ หลังจากที่ว่าเตรียมเปิดวงหมอลำกรุงเทพบันเทิงศิลป์แล้วนะคะ แอดก็บ่ได้ติดตามต่อว่าเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดแม่นบ่ค่ะ แต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะสิเปิดวงหมอลำสำหรับคนเมืองกรุงแม่นบ่น้อจั่งซี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ได้พบว่าเพิ่นเปิดตัวคู่รักของเพิ่นนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะตามที่เราได้เห็นเนาะก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกตอนนั้นนะคะว่าเออน่ะเพิ่นมีความรักมีความสุขไปแล้ว เอ๊ะเพิ่นสิเฮ็ดวงหมอลำต่อบ่น้อจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็เงียบไปก็บ่ได้ข่าวคราวของเพิ่นคือว่านั่นล่ะค่ะ แอดก็อาจสิบ่ได้ไปติดตามเพิ่นแบบเป็นจริงเป็นจังแม่นบ่ค่ะในช่วงนั้นเนาะ และล่าสุดนี้นะคะก็เลยได้ไปเห็นว่าเพิ่นได้เตรียมเปิดวงหมอลำเป็นทางการแล้วนะคะ เป็นวงหมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์ว่าซั่นนะคะเออชื่อดีค่ะพี่น้องว่าเพิ่นอยู่ในวงการหมอลำใจเพิ่นก็ต้องฮักในตรงนี้หลายๆ เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จให้ได้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะและสำนักงานของเพิ่นตั้งอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะทุกคนทุกอย่าง perfect สุดๆนะคะ และเพิ่นก็มีการออดิชั่นคัดตัวศิลปิน หางเครื่องของเพิ่นจั่งซี้ก็ร้อยกว่าชีวิตนะคะทุกคนทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วก็สถานที่เพิ่นก็เตรียมพร้อม ทางบอสตั้มเองเพิ่นก็ได้โพสต์ออกมาคือกันนะคะว่า สร้างวงหมอลำใหม่ด้วยความตั้งใจที่แท้จริง ตลอดระยะเวลา สี่ เดือน เรากำลังสร้างวงหมอลำคุณภาพ ที่ไม่ได้มาเล่นๆ แต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด การันตีงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ งานเท่ากับมั่นคงตั้งแต่เริ่ม ดูแลสวัสดิการอย่างเต็มที่ เพราะเราเชื่อว่าคนทำงานต้องได้รับสิ่งที่ดี ตั้งใจทำให้ดีที่สุดบวกความพร้อม เพื่อให้เจ้าภาพและแฟนๆ เห็นคุณภาพ และตอบแทนเราด้วยจ้างงาน เราเชื่อว่าความตั้งใจบวกความพร้อม จะนำมาซึ่งโอกาสและถ้าเจ้าภาพเห็นความตั้งใจของเรา เห็นคุณภาพของเรางานจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแน่นอน หนึ่งร้อยห้าสิบ งานจะไม่ถือว่ามากเกินความสามารถ เพราะคุณภาพที่เราตั้งใจไว้ควรได้งานมากกว่านั้น หากท่านเจ้าภาพกำลังมองหาหมอลำที่ตอบโจทย์ทั้งความสนุกและความคุ้มค่า ให้เราดูแลความยิ่งใหญ่ในงานของคุณ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง หากยังไม่มั่นใจโปรดติดตามกิจกรรมต่อไปของเรา รอดูความอลังการก่อนตัดสินใจ กิจกรรมต่อต่อไปสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจและมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเซอร์ไพรส์อิหยังนะคะ ก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของทางน้องตั้มหรือว่าบอสตั้มและเพิ่นก็บอกว่าวงหมอลำวงใหม่เกรียงไกรอิสานศิลป์ของเพิ่นเนี่ยสิมาสร้างความสะเทือนแห่งวงการหมอลำความอลังการงานโชว์ของเพิ่นครบเครื่องเรื่องลีลาว่าซั่นนะคะ ฝึกฝนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงสเต็ปขั้นเทพว่าซั่นนะคะ จัดเต็มทุกอารมณ์ซึมซับจิตวิญญาณของการทำโชว์วัฒนธรรมหมอลำแท้ๆผสมผสานสไตล์โมเดิร์นทีมโค้ชระดับแนวหน้าประสบการณ์แน่นทุ่มเทเต็มร้อย ถูกใจท่านเจ้าภาพและท่านผู้ชม เสิร์ฟความอลังการได้แบบจุใจเต็มที่เต็มอารมณ์โชว์อย่างแน่นอนว่าซั่นนะคะ และเพิ่นก็ยังมีโพสต์ออกมาอีกนะคะว่า ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนมีคุณค่าในแบบของมันเอง ขอบคุณทุกความเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้เข้มแข็งและเติบโต ขอบคุณความซื่อตรงที่ทำให้เราสบายใจ ที่จะทำทุกสิ่ง และแม้บางครั้งเราจะมีโอกาสได้เปรียบ แต่ถ้ามันต้องแลกมากับความไม่สบายใจ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี เราจะยังยืนหยัดในทางของเราด้วยความตั้งใจที่ดีและซื่อตรง อันนี้ก็เป็นโพสต์ของทางน้องตั้มหรือว่าบอสตั้ม และก็มีเรื่องหนึ่งค่ะที่แอดอยากเว้าถึงแฮงๆนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเนี่ยคงสิจำน้องจีนได้เนาะค่ะ น้องจีนนี่ก็คือเคยขึ้นไปบนเวทีเสียงวิหคก็ดีอยู่นะคะที่ทางบอสตั้มเพิ่นก็ยังให้โอกาสน้องจีนเนาะ ตามจริงแล้วน้องขึ้นไปออดิชั่นบนเวทีเสียงวิหคณตอนนั้น เว้าก็เว้านะคะ อย่าดราม่าเด้อ น้องเสียงเพี้ยนอีหลีนะคะ หน้าตาได้หุ่นได้ แต่เสียงร้องน้องบ่ได้นะคะ ณ ตอนนั้นเนาะ แต่ตอนนี้ได้มาอยู่ในการดูแลของทางบอสตั้มแล้วนะคะ ก็คิดว่าเพิ่นก็สิฝึกฝนเอานะคะ เพราะว่าถ้าคนมักในสายนี้จั่งใดก็ต้องร้องได้อยู่แล้วนะคะ บ่ว่าสิเป็นเพลงใดๆก็ต้องพยายามฝึกให้ได้นั่นล่ะนะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีของเด็กน้อยคนหนึ่งสิได้มีโอกาสเดินตามฝัน ดีบ่ดีถ้าน้องไปได้สวยก็สิมีอนาคตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าได้รับโอกาสแล้วนะคะสำหรับน้องจีน ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้เดินทางไป ถึงฝันก็แล้วกัน แล้วก็พยายามฝึกฝนให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปในทุกๆโอกาสนะคะ ส่วนวงหมอลำของทางน้องตั้มหรือว่าบอสตั้ม เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านก็รอติดตามให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ สิดังสิปังส่ำใดก็รอลุ้นรอชมรอเชียร์กันแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวๆของวงหมอลำที่เกิดขึ้นใหม่ของน้องตั้มหรือว่าบอสตั้มแห่งวงหมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์กับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ทุกการกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ให้ทุกท่านโชคดี สุขสมหวังสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ